ปูมื้อนี้ลูกก็มาหาปูตรงนี้เนาะค่ะ เป็นครั้งที่สองหลังจากที่เคยมาตอนที่ลูกเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะก็มาไหว้ปูเนาะค่ะ เป็นพ่อบารมีปูซอยเนาะค่ะมื้อนี้ลูกก็สิมาขอโศกขอลาภกับปูอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ขอให้ปูให้ตัวเลขตรงๆ3ตัวตรงๆออกมาในธูปดอกนี้เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมและคำแก้วแล้วก็ทุกๆท่านที่มารับชมเนาะค่ะ มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ได้ปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขเนาะค่ะ ขอให้เลขออกมาตรงๆเลยค่ะปูสา งวดก่อนนั่นก็มาขอปูค่ะ ตอนที่เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆเนาะค่ะก็ มาขอพรปูว่าให้ประสบผลสำเร็จค่ะ จากมื้อนั้นมาถึงมื้อนี้ก็6 เดือนค่ะ ก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งอยู่ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่คำเกี่ยวมาขอพรจากปูเนาะค่ะ ตั้งแต่มื้อนั้นก็ นี่แหละค่ะครั้งที่สองที่ได้มาเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาขอโศกขอลาภเนาะค่ะ ว่ากบหน้าขอได้3โตแล้วค่ะคำเกี่ยวก็เลยสิมาขอปูค่ะ เพราะว่าปูสิเมตตาเนาะค่ะสิให้คือกันเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปเนาะค่ะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเสี่ยงเซียมซีเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่า <coughs> ตอนที่มาตอนนั้นเขยอีสานใต้มาขอ มาจุดธูปขอทุกงวดที่มาจุดน่ะ มันไม่ได้ออก แล้วก็มันตามไปออกอีกงวดหนึ่งนั้นจำได้ก็คือ ตอนที่ขอไม่ได้ออกตรงงวดแล้วก็ ออกไปเป็นงวดถัดไปเนาะค่ะ งวดนี้ก็เอาตรงๆแล้วค่ะ ปูไม่ต้องตามไปออกงวดต่อไปนะคะ เอางวดนี้เลยค่ะ1 กุมภาพันธ์ 65เนาะค่ะ ค่ะ เสียงเซียมซีเนาะค่ะ เอา แค่เลข2ตัวพอเนาะ
คือออกยาก
บอกยากแค่ละปู
สิออกแท้ออกยาก
คำเเก้ว เบิ่งเลขตัวนี้บ่ออกไหมคะเลขอีหยัง มันคือเลขอีหยังคะ
30บ่
830
ฮะ
830คือเป็นเลข3ตัว
สามตัวเลยบ่
มันไกลๆไป
ใช่ค่ะ830จริงๆด้วย
คือได้เลขแปลกอีกแล้วปูให้แปลกแปลกอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
830
แปลกไป
03 หรือว่า38เนาะ หรือ08เนาะค่ะ ปูให้สามตัวเลยบ่คะปู
830นะแปลกไง
ค่ะ
จะได้เพิ่ง
เซมซี่คือ830เนาะค่ะ
เดี๋ยวเด้อจะไปก่อน830ครับท่านผู้ชมครับ
830ยังชัดเลย
แล้วเรารุ่นเลขทูบแล้วค่ะ ทูบก็น่าสิศูนย์กันค่ะ นี่เลย
นี่กล้วยหน่วยแรกนี่ เห็นปะ กล้วยหน่วยแรกเลย
17
เห็นปะ เนี่ย
1
เลขหนึ่งเห็นอยู่
1 7
บอ
ตัวไหนไม่แรกนี่บอก
นี่กับนี่
21
แปลกแค่ไหน
เลข 21 ค่ะอยู่กล้วย
โอ้นี่ 21 ครับท่านผู้ชมนี่ครับ21ครับหลวงปู่ให้แล้วครับ
เนี่ยอยู่กล้วยเนาะ
เดี๋ยวสี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เห็นบ่นี่ได้ครับท่านผู้ชมนี่เลข2ครับนี่2นี่เลข1ครับ
ชัดเลยเนาะ
อุ้ย ได้ตัวเลข
ชัดๆเลยค่ะ
แปลกขึ้นกันเนาะ
21หรือ27เนาะชัดแจ๋วเลย มาตัวนี้บ่
21
ทูปตัวแรกครับของคำเเก้ว คือเลข0ครับ หลวงปู่สวง กระท่อมบ้านจบกครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65เลขตัวแรกคือเลข0เดี๋ยวเราหลุนตัวที่2พร้อมกันครับ เลขทูปตัวที่2ของคำเเก้วครับเลข4อู้ชัดงามเนาะงามเนาะ04ชัดแจ๋วเลยเลข4เดี๋ยวเราหลุนตัวที่3ครับ ขอโชคเด้อปูเด้อสาธุสาธุ ให้ทุกคนมีโชคนำกับคำเเก้ว
ค่ะคำเก
คนเพิ่นดวงเฮงดวงดีตลอดทั้งปีนะ
เดี๋ยวคำเเก้วลองทายเบิ่งว่าสิเป็น8บ่
เนาะ048
เลขตัวโตเนาะ
<laughs> เขาออกมานี่โอ้ยคนขี้ลุกเลยเดี๋ยวนี้
แต่เบิ่งว่าสิออกมาเป็นตัวใด ค่ะ คือกันกับงวดเมื่อกี้เลยเนาะค่ะ
ได้ขอดูหน่อย
088ที่เป็นเลขหน้ารางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้ไหมคะ
อ๋อ มันจะได้เหมือน880นะ
ใช่ค่ะ อันนี้088 028
อืม
เลขธูปตัวที่3ครับของคำเก้วคือเลข2ครับ042 042ครับเลขเซียมซี สุดแปลกพิสดารครับเลข3ตัวคือ
ถ่ายอันนี้สวย
830เซียมซี830เลขธูป042งวดวันที่1 กุมภาพันธ์65เด้อปูเด้อ แต่ว่าความบังเอิญครับเลขธูปตรงกับเลขความฝันของคำเก้วเมื่อกี้เลยครับคำเก้วฝันมาเลขออกเลขล่าง ออกจนห้องไหนะครับคือ24และกับเพิ่นซื้อ24นี่20คูณ30มันก็ตรงกันเป๊ะเลยไหมหรือสิมางวดนี้บ่เลขล่างนี่ บ่แน่ครับ ลองพิจารณาดูนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง แต่กับบ่แน่ครับเลขงามๆมาสิแต่ที่แน่คือคำเก้ว จังไดเพิ่นก็ซื้อครับบ่ว่าแต่เลขถูกหรือเลขเซียมซีซื้อหน่อยซื้อหลายแต่คำเก้วก็ซื้อแน่นอนครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่แห่งหนึ่งที่คำเก้วเพิ่น นับถือครับ สาธุสาธุสาธุขอโชคให้กับทุกคนนะปู่เด้อสาธุสาธุสาธุครับผม
น้ำไป